นะคะ แล้วก็ความปลอดภัยครบ เพราะว่านำตัว premium luxury นะคะมาตกแต่งมาทำให้เป็นตัว GR แล้วก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนในเรื่องของกระจังหน้าให้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ถึง 4 จุด รวมทั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยที่ติดตั้งด้านข้างตรงนี้นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นลายไก ค่ะฝ้ายนะคะจากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายอยู่กับรุ่นรถ Corolla Cross ปี 2024 ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆค่ะ แล้วเป็นรุ่นรถพิเศษนั่นก็คือตัว GR Sport นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,254,000 บาทค่ะ ราคาสีดำนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกหลังคาดำแบบนี้เพิ่ม 15,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงหลังคาดำเพิ่ม 10,000 บาทค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้ารถคันแรก กลุ่มลูกค้าต้องการความประหยัดหรือต้องการความซิ่ง ต้องการลักษณะเป็นรถแต่งแบบนี้นะคะ มากมายเลยค่ะ เริ่มต้นฟรีดาวน์กรณีลูกค้าอายุงาน 2 ปีขึ้นไป หรือว่ามีรถครอบครองมาแล้วเกินกว่า 2 ปีขึ้นไปนะคะ ราคารถเพียงแค่1,254,000นะคะ ลูกค้าครอบครองได้อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษค่ะลดดอกเบี้ยสูงสุดเลยนะคะ จาก Toyota ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าลูกค้าจะได้รับดอกเบี้ยแพงสำหรับรุ่นนี้มีดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็ความประหยัดลูกค้าได้ประหยัดถึง 26 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะแล้วก็คุ้มค่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเพื่อความประหยัดการทดแทนคันเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะฝ้ายแนะนำเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ Corolla Cross นะสปอร์ตค่ะมุกหลังคาดำพร้อมใช้งานนะคะแล้วก็พร้อมส่งมอบเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวไปชมในคลิปกัน เรามาเริ่มชมจากด้านหน้ากันนะคะสำหรับรุ่น Toyota นะคะ ที่เป็นเกรดรุ่นที่เพิ่งปรับปรุงมาใหม่เลยนะคะ นั่นก็คือ Corolla Cross ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดของ Corolla Cross เลยค่ะ เป็นรุ่น GR เดี๋ยวฝ้ายให้ดูยังไงถึงได้รู้ว่าเป็น GR นะคะ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ด้านหลัง แต่ก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยว่าเป็น HEV หรือว่า Hybrid นะคะ รุ่นนี้อย่างที่ฝ้ายบอกไปเบื้องต้นในต้นคลิปตอนแนะนำมาแล้วนะคะว่าเป็นตัวรุ่นที่มีความพรีเมียม luxury มากๆนะคะ ด้วยความออกแบบด้านข้างแบบนี้ที่ดูสปอร์ตมากๆ ด้วยความเป็น GR Sport นะคะ แล้วก็ความปลอดภัยครบ เพราะว่านำตัว premium luxury นะคะมาตกแต่งมาทำให้เป็นตัว GR แล้วก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนในเรื่องของกระจังหน้าให้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ถึง 4 จุด รวมทั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยที่ติดตั้งด้านข้างตรงนี้นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นลาย guiding LED ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพุ่งเหมือนน้ำพุสวยงามมากๆ พร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นหลอดลูกแก้วนะคะ แล้วก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการปรับปรุงนะคะ ก็ลูกค้าสั่งจองกันมาเยอะมากนะคะ แล้วก็มีการส่งมอบไปเยอะมากนะคะ ในรุ่นของตัว Corolla Cross ตัว GR Sport นะคะสำหรับตัว GR Sport มีทั้งสีขาวมุกหลังคาดำนะคะ แล้วก็สีดำล้วนนะคะ แล้วก็เป็นสีแดงหลังคาดำค่ะสำหรับตัวรุ่น GR Sport รุ่นนี้นะคะ คันนี้ก็เตรียมพร้อมส่งมอบแล้วค่ะนะคะ ไฟท้ายนะคะก็เป็นไฟท้ายแบบรมดำนะคะ มีความสปอร์ตสวยงามมากๆ เข้ากับด้านบนที่เป็นนี่ หลังคาสีดำพร้อมกับ panoramic roof นะคะ เป็นการเปิดหลังคาทั้งฝ้าเลยนะคะ แล้วก็ในลักษณะของตัวครีบฉลามด้านบนนี้นะคะทำให้ตัดครีบอากาศได้ดี เราก็ไม่มีผลในเรื่องของการรองรับสัญญาณเลยนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างจริงๆ แล้วก็ใช้งานอรรถประโยชน์นะคะ มาด้านหลังอย่างที่ฝ้ายบอกไปสัญลักษณ์คำว่า GR Sport ค่ะ GR Sport นะคะ มีสัญลักษณ์แบบพรีเมียมฟอนต์พรีเมียมและด้านบนเป็น HEV ที่บ่งบอกถึงเป็นรุ่นไฮบริดและเป็น GR Sport ค่ะ มีสัญลักษณ์โลโก้ Toyota อยู่ด้านหลังอย่างสวยงามค่ะ แล้วก็ Corolla Cross ตรงนี้นะคะสำหรับตัวรถด้านหลังมีความปลอดภัยเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 1 2 นะคะ แล้วก็ 3 4 แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังมาแล้วเรียบร้อย สเกิร์ตมีการออกแบบนะคะ แล้วก็ตกแต่งมาเป็นเหมือนตัวถังเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวฝ้ายเปิดดูฝาท้ายให้ดูนะคะ ในส่วนของ ตัวรถนะคะ ด้านหลังเนี่ย มี ปัดน้ำฝนด้านหลังพร้อมฉีดน้ำได้ด้วยเห็นไหมคะ ด้านหลังของตัว Corolla Cross ค่ะ สามารถที่จะวางของได้เยอะแยะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพับเบาะแบบ 60 40 แยกได้นะคะ หรือจะเป็นการดึงตรงนี้ขึ้นมาเพื่อปิดในส่วนของห้องเก็บสัมภาระ เก็บของด้านหลังเพื่อแยกความเป็นส่วนตัวได้นะคะ แยกให้เป็นระเบียบได้นะคะ ด้านล่างจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือเปิดขึ้นนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือ ชุดเติมลมฉุกเฉินแล้วก็พวกอะไรเกี่ยวกับการช่วยในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตัวรถพร้อมส่งมอบติดตั้งในเรื่องของถาดท้ายแท้จากโรงงานโตโยต้ามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัว Corolla Cross นะคะ ที่เป็นตัว GR ภายนอกสีขาวมุก หลังคาดำภายในจะเป็นสีดำ GR ก็เป็นภายในเบาะหนังคุณภาพดีสีดำค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ในส่วนของกล้องบันทึกภาพนะคะ มีให้ด้านหน้าด้วย แล้วมีด้านหลังให้เรียบร้อยค่ะ เป็นมาตรฐานของโรงงานโตโยต้ารับประกันพอๆกับตัวรถเลยนะคะ มีปัญหาอะไรก็เอาเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยค่ะ ตัวรถนะคะสำหรับตัว GR อย่างที่ทุกคนได้บอกไป ความเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถที่จะคลิกได้นะคะ สามารถเปิดฝาท้ายได้โดยการใช้เท้าเตะนะคะ หรือว่าจะเปิดด้วยมือโดยการกดแบบฝ้ายเมื่อกี้ก็ได้ หรือจะเปิดด้วยรีโมทก็ได้เช่นเดียวกัน ในการใช้เท้าเตะเนี่ย การจับจุดต่างๆสำหรับ Corolla Cross แล้ว อย่างที่ลูกค้าเคยใช้มาใน generation แรกนะคะ ง่ายมากๆ หาสัญญาณง่ายมากเลยนะคะมีโลโก้โคโรล่าเป็นโครเมียมอยู่ตรงนี้ที่มีความสวยงาม กันศาสตร์ติดเพิ่มเติมจากโรงงานเป็นมาตรฐานโรงงานโตโยต้าติดเพิ่มเติมจากมาตรฐานศูนย์ของช่างเทคนิคของเรานะคะ ใช้งานได้อย่างดีค่ะ เห็นไหมคะว่าหลังคามีขนาดใหญ่กว้างขวางมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ฝ้ายเคยทำรุ่นพรีเมียมไปขออภัยเป็นพรีเมียมตัวท็อปที่เป็นพรีเมียม luxury นะคะ ก็กลับไปดูได้เพราะฝ้ายจะมีการเปิดด้านในให้เห็นนะคะ ว่าหลังคามีความกว้างมากๆ ความกว้างมากๆเลยนะคะสำหรับตัวยางนะคะ เป็นยางแบบสปอร์ตค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นแบบ 5 รูค่ะ รหัสยางอยู่ที่ 225/50 R18 ขอบ 18 คุ้มค่ามากๆนะคะ กับการใช้งานสำหรับตัว GR Sport นี้นะคะ เป็นรถรุ่นไฮบริดนะคะ ที่ได้การประหยัดถึง 26.5 กิโลลิตรเลยนะคะ ลูกค้าใช้จริงได้ถึงแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถนะคะ นอกจากความปลอดภัยที่มีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วยังมีกล้องรอบคันด้วยนะคะฝังอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูว่ามีตรงไหนอีก มีอยู่ใต้ตรงนี้นะคะ ทั้งกระจกมองข้างตัวรถทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่ที่ด้านหลังค่ะ สำหรับกล้องมองรอบคันตรงนี้มีความสำคัญในกรณีเวลาลูกค้าเอารถเข้าซองในจุดที่เป็นที่แคบที่อับสายตาต่างๆ ช่วยได้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะมองเพื่อความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ หรือว่าจะเป็นกระถางต้นไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นฟุตบาทอะไรต่างๆนะคะ นอกจากในเรื่องความปลอดภัยของกล้องมองรอบคันแล้วนะคะ ยังมีสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ BSM นะคะ หรือว่า Blind Spot Monitor นะคะ จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนกรณีลูกค้าจะแซงซ้ายหรือว่าแซงขวาค่ะ ลูกค้าจะสามารถที่จะมองสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสีส้ม ถ้าเกิดมีสีส้มเกิดการแจ้งเตือนเกิดขึ้น แสดงว่ามีรถนะคะ อยู่ที่มุมอับด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านหลังที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยได้มากๆเลยค่ะ ตัวรถนะคะสามารถเปิดประตูโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจเป็น truss ตรงนี้นะคะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ รวมถึงการล็อกได้ทั้งสองฝั่งในการทัชแล้วก็รวมถึงการสอดมือเข้าไปตรงนี้นะคะ ที่ตัวรถที่กุญแจอยู่ที่ตรงเนี้ยไม่เกินเมตร20สามารถเปิดได้เลยทั้งสองฝั่งนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านในค่ะโอ้โหสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ มีความพรีเมียมพิมพ์นิยมนะคะ อย่างที่บอกไปที่ปรับปรุงมาอย่างชัดเจนนะคะ หน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็เบรกมือเบรกโฮแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัย multifunction ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับบลูทูธหน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลแบบ TFT ขนาดใหญ่แบบคงความเป็นไฮบริดแบบนี้นะคะ แล้วก็การรับสายวางสายต่างๆนะคะ แล้วก็การทำงานด้วยเสียงรวมถึง Toyota Safety Sense ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นCruise Control Dynamic นะคะ หรือว่าจะเป็น Lane Alert ที่ป้องกันตัวรถออกนอกเลนนะคะ สามารถตั้งค่าได้กะระยะคันหน้าในการทำงานได้เพราะตัวรถมีเรดาร์มาให้นะคะ กระจกก็ตัดแสงให้ค่ะนะคะ มีม่านบังแดดบังแดดด้านหน้าสองฝั่งนะคะ เห็นไหมคะว่าฝ้าด้านบนเนี่ยสามารถเปิดได้ยาวเลยไปจนถึงด้านหลัง มีความใหญ่มากๆเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าลองคิดภาพสิคะว่า ถ้าเกิดลูกค้าได้ขับไปที่ทะเลนะคะ แล้วก็ขับอยู่ริมชายหาดหรือว่าขับไปที่ภูเขานะคะ แล้วขับอยู่เนินเขานะคะ แล้วก็เปิดกระจกในช่วงประมาณสัก6 โมงทุ่มหนึ่งหรือทุ่มหนึ่งไปแล้วถึง2 ทุ่ม3 ทุ่มแล้วมีดาวอะค่ะ รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ กับบรรยากาศแบบนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของแถวที่2อะค่ะ การจัดวางการนั่งต่างๆนะคะ ของความเป็น Corolla Cross อะยังคงได้ความสบายของการเป็นรถเก๋งรถซีดานนะคะ แล้วก็ช่วงล่างที่เป็น TNGA อะค่ะทำให้ลูกค้าได้รู้สึกเลยว่าช่วงล่างที่เป็นอิสระ ที่เป็นการทำงานแบบดูดซับแรงกระแทกได้ดีอะค่ะทำให้ห้องโดยสารมีความนิ่งเงียบ luxury มากๆนะคะ ตัว GR จะมีความพรีเมียมตรงที่ว่ามีลักษณะพรมเป็น GR มาแล้วด้วยตัวของเขาเรียบร้อย แอร์ตอนหลังมีให้เรียบร้อย รวมถึงจุดชาร์จแบตตอนหลังแบบ Type C มาให้แล้วไม่ต้องไปแปลงไฟใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้เป็น Type C ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังมีฉลุตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นขีดตรงกลางนะคะก็คงความเป็น GR Sport สามารถพับแยกได้ 60-40 นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาพนักตรงนี้ค่ะออกมานะคะ แล้วก็วางแขนได้ด้วยนะคะ ไม่ยุ่งยากของการทำงานค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ โปรโมชั่นมีมากมายอีกนิดนึงนะคะ ตัวรถนะคะ แผงประตูด้านข้างสามารถวางแก้ววางขวดน้ำได้นะคะ แล้วก็ ไปไกลๆอย่างเงี้ยยังไงต้องมีอยู่แล้วนะคะ กาแฟสักหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ไปสี่ท่านก็วางได้สี่มุมได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวแผงประตูแต่ละฝั่งนะคะ แล้วก็กระจกของแผงการทำงานฝั่งคนขับก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะออโต้ทั้ง 4 บาน แล้วก็มีcentral lock ล็อกกระจกได้กระจกมองข้างตัวรถปรับและพับไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ มีไฟหน้าแบบไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าออโต้กรณีรถสวนทางมา ไฟหน้าก็จะสามารถใช้การเป็นแบบออโต้ได้โดยการถ้ารถสวนทางมาก็เป็นไฟปกติ แต่ถ้าไม่มีรถสวนทางมากลางคืนก็จะปรับขึ้นเป็นไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ODO Trip นะคะ สามารถเลือกสั่งได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปกดทำงานในการสั่งการด้านหน้าได้นะคะ ประตูหลังไฟฟ้าสามารถเปิดได้ที่ด้านหลังขวาล่างได้เช่นเดียวกันค่ะ กระโปรงหน้าเปิดตรงนี้นะคะ ด้านขวาล่างนะคะ สำหรับตัวรถรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ลูกค้าเก่าที่เป็นลูกค้าของ Toyota นะคะ เลือกรับดอกเบี้ยพิเศษได้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกที่จะรับเป็นการฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีโปรโมชั่นมากมายสำหรับลูกค้าอายุงาน 2 ปีขึ้นไปค่ะ หรือว่าที่ลูกค้า อยากจะได้โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ที่ใช้รถออกรถพร้อมการใช้งานที่สวยงามนะคะ แบบนี้สามารถแจ้งฝ้ายได้เลยนะคะ รถรุ่นนี้พร้อมใช้งานนะคะ ยังไงไว้เจอกันค่ะ
คลิปนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
หน้านะ
Corolla Cross ปี 2024 เกรดรุ่น GR Sport นะคะ เป็นตัวสีขาวมุกหลังคาดำค่ะ โปรโมชั่นมากมายอย่างที่ฝ้ายได้เกริ่นนำไปเมื่อตอนต้นคลิป แล้วก็ที่นำชมแต่ละจุดนะคะ จุดไหนนะคะที่คิดว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มถามฝ้ายผ่านทาง ID Line ที่ฝ้ายแปะไว้หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ออกกับฝ้ายออกรถกับฝ้ายฝ้ายดูแลได้ทั่วไปค่ะ แล้วก็มีบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ราคารถอยู่ที่ 1,254,000 บาทสีขาวมุกหลังคาดำแบบนี้เพิ่ม 15,000 บาท แล้วมีสีแดงหลังคาดำด้วยนะคะ เพิ่ม 10,000 บาทค่ะนะคะฝ้ายจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยประหยัดได้ 26 กิโลลิตร ความสปอร์ตก็ลงตัวช่วงล่างแบบ TNGA นะคะ เป็นช่วงล่างแบบปรับสมดุลการขับขี่ได้อย่างดีในระยะทางไกลแล้วความเร็วอะไรได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ พร้อมทั้งในเรื่องของการสะบัดของตัวรถได้ดีมากๆ ความที่เป็นช่วงล่างใหม่ TNGA ส่งผลให้แรงกระแทกในห้องโดยสารเบามาก ลูกค้าได้นั่งเหมือนนั่งเครื่องบินตอนที่ยังไม่ได้ตกหลุมอากาศเลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากไว้ด้วยแล้วก็กดติดตามกดไลค์ให้ฝ้ายด้วยนะคะ คนติดตามจะถึงหมื่นแล้วนะคะ เป็นกำลังใจแล้วกด subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับรถรุ่นอะไรปีนี้มีเยอะมากเลย สวัสดีค่ะ